Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวัน อีกวันหนึ่งของการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ได้นับแล้ววันที่เท่าไหร่ แต่ว่าเรายังอยู่ที่ฟุกุโอกะเหมือนเดิม และเช้านี้เรากำลังจะเดินทางไปยังดาไซฟุนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ศาลเจ้าดาไซฟุแล้วก็ ไปกินขนม แถวๆนั้นกัน ศาลเจ้าก็แค่เรื่องรองแหละ เรื่องหลักก็คือขนม เดี๋ยวเราจะเดินทางโดยใช้รถบัส เดี๋ยวจะขึ้นจากฮากาตะ Bus Terminal นะคะ นี่กำลังไปที่สถานีรถบัสอยู่ แล้วเดี๋ยวเรา ไปเที่ยวกัน ตอนนี้อยู่ในสถานีรถบัสนะคะ สถานีรถบัสของญี่ปุ่นน่ารักมากๆ คือเขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนแบบให้เข้ามาอยู่ในตู้นี้แล้วใครจะไปแบบว่าไปทางไหนอ่ะเขาก็จะมีป้ายบอกอย่างเงี้ยเหมือนสนามบินเลย คือดูดีมากๆ นี่แล้วอันนี้เราจะไป ดาไซฟุก็คือต้องต่อแถวนี้นะคะ นี่ที่พื้นมีบอก สีชมพู ตึ๊บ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 นี่คือดาไซฟุนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เข้ามารอรถอยู่ที่สถานีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังต่อคิวอยู่นะคะ จริงๆ รอบที่ต่อรอบต่อไปเนี่ยมันคือเวลา9โมง ส่วนตอนเนี้ยเวลาตอนเนี้ยคือ8โมง45แต่แถวยาวมากแล้ว เหมือนเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินมาบอกว่า วันเนี้ยคนเยอะแล้วก็รถใช่ข้างนอกรถติดแล้วเหมือนแบบรถก็จะออก late คือรอบก่อนหน้านี้เป็นรอบ8ครึ่งเขาก็ออก late แล้วรอบต่อไปก็มีสิทธิ์ว่าจะ late แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรารอได้นะ
ถึงแล้ว
มาถึงแล้วนะคะดาไซฟุ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวถ้าเราตรงไปอ่ะมันจะเป็นศาลเจ้าข้างในแต่ว่าก่อนจะถึงศาลเจ้าอะ มีขนมของกิน
มีแต่ของกิน
มีแวะได้
หรือเปล่า
ร้านเลยแม่อยากกิน อันนี้เหรอ เอาเลยปะล่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไร
โมจิย่าง
โอ
โม้จิย่างไส้ถั่วแดง นี่นะคะโมจิย่างไส้ถั่วแดงร้อนๆเลยอ่ะ ร้อนๆเลยอ่ะเฮ้ยตะกี้ไม่มีคนด้วย ร้อน ส่งต่อให้แม่กิน เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นกันต่อดีกว่า สตาร์บัคที่บอกว่าคนต้องมา
มันมีอะไรพิเศษไหม
ไม่มีแค่ออกแบบ เป็นการออกแบบดีไซน์โดยดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ที่สวยงาม
ก็เราทำได้ ทุกคนซื้อหมดอ่ะ เหมือนไหมเหมือนกันไหม เหมือนกันเลย
อยากทำอ่ะ อยากทำอ่ะมันดูนุ่มๆแบบ
อะไรอยากทำ
แกะดิบ
มันน่าจะเอาถ่ายแล้ว อยากให้คนกินกับเขา
อือฮึ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านมองบลังนะ มันมี คาโก โนโคโคโคโนมิ เห็นไหม
มันคืออะไร
เป็นมองบลัง
เพื่อนเกาลัดเหรอ
มีอุ้งตีนหมาด้วยอ่ะ เป็นเกาลัด อ๋ออุ้งตีนแมว Lucky Cat Ice
มองไม่เห็น
อยากได้ปะ
ฮะ
เอาปะเอาอุ้งตีนแมวปะหรือเอาแค่มองบลัง
มัน โอ้มองบางเยอะ
เอาแค่
มองบางเยอะเลย
มองบลังเถอะ
language
ชูโก้ เรารับเป็น นี้เนาะ
นะอืม usual ticket ไม่มีคิว
เพราะเดี๋ยวต้องใส่ตัวเดียวทำไมต่อ ทำไง
ก็มีเหรียญนะ
อ๋อ inserted amount มันยังเป็นศูนย์อยู่อะ
1,000 อ๋อ
ใส่ก่อน
1,000 เยน Let's go ตอนนี้เขามารอก่อนเราปะ
ใช่ลองง่าย ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง แต่ไม่ออก น่าจะรอแป๊บนึง ขอน้ำเปล่าก่อนแล้วกัน
อ๋อเขาก็ดู
น่ารัก ซอมบรังโซน
นี้ใช่ไหม เอาไปนะเข้าไปเลย
มันเคยติ่มข้างในแล้วก็เป็นเส้นรสสตรอเบอรี่ อร่อย
เหมือนจะไม่ใช่นะ
เอาละ โมจิย่างไส้ถั่วแดงก็คือมีแบบว่าร้านเป็นร้านเลย น่าจะไส้ถั่วแดงอย่างเดียว ร้านเป็นร้านจนไม่รู้ว่าอันไหนเป็น original วัวตัวใหญ่ข้างหน้าแถวยาวเราก็เลยถ่ายกับวัวจิ๋วตรงนี้แทนนะวัวจิ๋ว เนาะ
ก็จะเดินไปทางประตูนั้น
จะลูบหัววัวแล้วขอพรให้เรียนเก่งๆเพราะว่าที่นี่เป็นศาลเจ้าเทพเจ้าแห่งการศึกษา
แอนไปกับ
ไม่บอก
ได้มาแล้วหนึ่งแผ่นรางวัลที่ออก แต่
ไป เปิด Google Translate เลยค่ะ
ปรากฏไม่มีอะไรเลย
ดูอีกด้านอีก
อ๋อลืมไปเหมือนข้าวมันไก่
ยาวเชีย
อันนี้เขาบอกว่า
ต้องอ่านจากซ้ายไปขวา
วัดดาไซฟู เซียมซีใบนี้ ทำให้เห็นว่า ท่านทั้งหมดเป็นผู้โชคดี ได้รับรางวัลใหญ่
เดี๋ยวพ่อเหยียบนี้เลยเดี๋ยวตอนไป
แทน
ถ่ายเป็นท่อนๆก็ได้
โอเค
ถ่ายเป็นท่อนๆก็ได้
ไม่ถ่ายทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวไปแปลทีเดียว
เหรอเอาเลยอยากรู้ เรามีเวลา
ดูอะไรวะ
เอาเป็นว่ามีคำว่าโชคดี มีคำว่า
ไม่เลยไม่ดีเลยี
คือดอกผลม คำว่า
มันต้องดีทุกอย่างอ่ะ
ปรารถนาเป็นจริงเฮ้ย
ไม่มีแน่
very good นะ very good นะใบนี้เก็บได้
สรุปว่า
เลย
ผลของการชิงโชค <laughs> ไม่เซียมซี ถือว่าดีมาก
very good
กูดนิ้วโป้งมา
เยี่ยม
กูดกูด อ่ะเก็บ
โอเค นี่นะคะทุกคนบรรยากาศภายในศาลเจ้าดาไซฟุหลังจากที่เมื่อกี้เราไปลูบหัววัวแล้วก็เข้ามาสิ่งที่มีเยอะที่สุดเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือ เครื่องรางของขลังนะคะ <laughs> เยอะมากมากจริงๆจริงๆก็อยากจะซื้อไปแหละนะเป็นสายชอบซื้อเครื่องรางของขลังเหมือนกันแต่ว่าที่บ้านก็คือมีอยู่เยอะเยอะมากอยู่ ไปที่ไหนก็ซื้อหมดก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวซื้อไปมากมันจะไปตีกันหรือเปล่าก็เลยรอบนี้ไม่เอาดีกว่า
1,000 เยน1,200 เยน
นี่ น่ารักนะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เอามาฝากทุกคน
นี่โอ้ยสีมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้เหมือนแบบเหมือนของโดเรมีเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามีสีม่วงเป็นของอมปุจังนะแม่
น่ารักอ่ะอันนี้คืออะไร
แปลเร็ว แปลเร็วไอชอบอันเนี้ยไอชอบมันเหมือนโดเรมีอะ เมื่อตะกี้ข้างในศาลเจ้าคนเยอะวุ่นวายมากๆนะคะ ก็เลยนี่เดินออกประตูข้างมาไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แล้วก็มาเจอเป็นศาลเจ้าเล็กๆ อยู่แบบว่าข้างบน ข้างบนขึ้นไปเนินนิดนึงอ่ะ นี่แบบนี้ นี่ก็คือมีศาลเจ้าขึ้นไปนี่แล้วก็มีหลายๆศาลเจ้าเลยอะตะกี้ก็คือเดินขึ้นไปมาดู จริงๆ ตรงเนี้ยสงบ มีความสงบกว่าข้างในมากๆ โอ้ มีน้ำใสไหลเย็นด้วย นี่นะคะคือความแบบธรรมชาติ นี่ หายใจเป็นไอเลยทุกคนเห็นปะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น ดิ ไหนหายใจดิ
ไม่เห็นละ ไม่เห็นละ
ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ใน museum ข้างๆศาลเจ้านะคะ เหมือนเดินมาแล้วมาเจอว่าตรงนี้มี museum ด้วยก็เลยลองเข้ามาดูนะคะ ก็นี่เขาก็จะมีของที่ระลึกของนิดๆหน่อยๆกุบกิบกุบกิบแล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปในตัว museum ก็จะมีค่าเข้านะคะ คนละ500 เยน นี่แต่ว่าเราทางเรานั้นน่าจะแค่แบบว่ามาเดินดู ของอะไรแถวนี้เฉยๆ นี่อะไรตัวปั๊มเหรอ นี่ก็เป็นของที่ระลึกต่างๆนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ museum อันนี้จึ๊บๆอยู่ข้างหลังนี้เอง ถ้าใครมาก็ลองแวะมาดูได้ถ้าเกิดว่าอยากเดินดู นะคะ นี่ ทุกคนเห็นน้องอ้วนนี่ไหม ตอนนี้นะคะก็เดินเข้ามาลึกสุดข้างในศาลเจ้า มันน่าจะออกนอกศาลเจ้ามาแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เรามาหยุดอยู่กับ ร้านขายไอศกรีม
จ้ะเนี่ย โอเค
<laughs> เขาบอกให้ถ่ายรูปไปให้ นี่เมนูอย่างอื่นด้วย นี่ได้กินมาแล้ว เกินไปซูมมันจะซูมอะไรขนาดนั้นมีดอกไม้อยู่ข้างบนด้วย
นี่ มีอะไรแบบ ได้ กินไหม
ให้กินก่อนให้กินก่อนให้กินก่อนเอ้ย
อุ้ย Wait, something happened นะ
นี่นะคะ ได้มาอีกอันนึง อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นขนม ดอกไม้ดาไซฟุแห่งความโชคดี อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเอามาไว้ก่อนมันน่ารักดีนะคะ เป็นแบบว่าดอกไม้ข้างหน้าจะเป็นขนมแหละอยู่ในห่อเนี่ยเป็นดอกไม้
ร้อนด้วย
สีชมพูแล้วก็มีสี ขาวอีกอันนึงอยู่ฝั่งนี้ชุบชุบชุบ
ใช่ ถุงของร้อน สีแดง
นี่เป็นดอกไม้ น่ารัก เดี๋ยวค่อยกินละกัน ร้านนี้นะคะ ร้านเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆ food truck แต่ว่านี่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ไม่มีคนเลยเพราะว่ามันอยู่แบบว่าเข้ามาข้างในลึกมากๆเลยอะตรงเนี้ยแทบไม่มีคนเลยโล่งๆสุดๆ ให้ดูไม่มีคนเลยตรงนี้ โล่งๆโล่งๆต่างจากในศาลเจ้าสุดๆ วันนี้กลับจากดาไซฟูแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาที่สถานีฮากาตะ แล้วเราก็เข้ามาหาร้านมื้อกลางวันกิน เป็นร้านเล็กๆที่แบบว่าเดินสุ่มเข้ามา และนี่
จาน
ก็คืออาหารที่เราได้มานะคะ
ตอนนี้ระหว่าง
เป็นชุดเซต
เอาจานนั้นมาให้พ่อเอาจาน เอาผักลูกมากินนะ
นี่ก็คือสั่งมาคนละเซต แต่ว่าคนละเซตก็คือเตรียมตัวมาก
เนื้ออร่อย
ๆชื่อเป็นร้านเล็กๆแบบเล็กมากๆ นี่ แล้วก็ให้ไปตักข้าวกับซุปตรงนู้นเอง
ร้านอยู่ไหน
นี่ร้านนี้นะคะที่มากินเมื่อกี้ วาร์ปมานะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกลางวันเราจบกันอยู่ที่ร้านอาหารที่ฮากาตะ station นะคะ ก็
ก็ไปนอน
กลับไปนอนมาหนึ่งตื่น
แล้วก็
ก็เป็นเวลาเย็นพอดีนะคะ ก็เลยว่างั้นเราเดินมา city Canal City ใช่ไหม Canal City ดีกว่า นี่เราก็เลยเดินจากโรงแรมนะคะ เดินจากโรงแรมแค่แป๊บเดียวแหละไม่นานมาที่ Canal City แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว ตุ้งๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ Canal City จะมีอะไรทำบ้างนะคะ เราจะไปทางตรงไหนฝั่งไหนก่อน
แค่รู้สิ
จำไม่ได้เดินตามแทนมา นี่เข้ามาอยู่ใน center ของ Canal City แล้วนะคะ นี่คือข้างบนอาจจะเป็นแบบว่าชั้นๆแบบนี้แล้วก็ติดไฟแล้วตรงกลางก็คือมี เป็น canal จริงๆนะคะ อันนี้จะคีบรองเท้า เฮ้ยมันนิดเดียวเองอะ จบจบจบกัน
ยาก
500 เยน เราไปคีบตุ๊กตาดีกว่านะ ดูทรงแล้ว เราน่าจะเหมาะกับคีบตุ๊กตามากกว่าคีบรองเท้า นี่ อันนี้คือตู้นี้นะคะทุกคน อยู่ที่ร้าน นี้นะคะ ที่ Canal City ตอนนี้มายืนรอดูน้ำพุนะคะ คนมายืนรอเยอะอยู่นะ แวบแวบแวบ นี่แล้วก็ยืนอยู่กับพ่อแม่อยู่ตรงนี้
ฮัลโหล
อ่ะ อ๋อ มันจะเป็นเลื่อนเลื่อนหรอ เฮ้ย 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 ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้เหรอ
เออเมื่อกี้แบบคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน
มันกลัวแล้ววะ
เฮ้ยมันเก่ง
ดี
แล้วตะกี้แทนไม่ได้หมุนอันนี้ด้วยป่ะ
ไม่ได้หมุน
แทนหมุนอันกลาง
มันตกเอง
แต่อันนี้หล่น
อะไรวะ
ฮะ
ตะกี้แทนไม่ได้ตั้งใจหมุนตัวนี้ด้วยแทนหมุนอันตรงกลาง แล้วตุ๊กตามาขยับขยับกันเอง แล้วอันนี้หล่นลงมา
ละ
นี่ถ้าได้ตัวม่วงอีกอันหนึ่งนี่
อีสีฟ้าสีฟ้าเกือบร่วง
เฮ้ยไอ้ม่วงนี่จะร่วงแล้วไม่เหรอ
โอ้โห
แม่งเกาะไว้แน่นเลย
แต่มันนิดเดียวมันขยับ
เออไปโต๊ะอื่นบ้างดิไปโต๊ะอื่นบ้างดิ
เอาอีกอันหนึ่ง
ตัวสีฟ้าจะหล่น
นี่หยอดเหรียญแรกเลยว่ะ
เหรียญแรกเลย
หยอด
อย่างแรก
โอ้เก่งเลย
อ๋อ เฮ้ย แล้วมันก็จะหมุนอ่ะนะ
เออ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 
เชี่ยสองตัว แต่อีนี่ไม่หล่นนะอีที่อยากได้เนี่ยไม่หล่น
ไอเนี่ยอยากได้สองตัวเลย
อ๋อ ได้มาอีกสองตัว
สองตัว เหรียญเดียวเหรอเฮ้ยข้างๆก็ตบมือให้ใหญ่เลย
เหรียญเดียว
เฮ้ย
แล้วอีนี่ล่ะ
เฮ้ยนี่มันดวงเฮงจริงๆ
เอาไปให้สาวให้สาวมัน
เฮ้ยอยากได้สองตัวนี้ด้วย อยากได้
ไหนท่านเอามาขึ้นมาโชว์ก่อนดิ
ตัวนี้เลย
อยากได้สองตัว
เนี่ยนึกว่า
เอากอดไว้อีกตัวหนึ่ง
นี่แล้วก็ได้ตัว
ทุกคน
มันเลือกยังไง อ๋อมันต้อง
นี่เป็นร้านยาไตใน Canal City นะคะ โอ้โหคนเยอะมากๆ อ่า
ナマステ。
เราเข้ามาในร้านราเมงร้านหนึ่งที่อยู่ใน Canal City เพราะตะกี้ไปเดินตรงแถวริมคลองที่มียาไตมาแล้วคนเยอะมากๆ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นมากินในห้างดีกว่านี่อันนี้ของออยเป็น ราเมงน่าจะเป็นโอดิเอ อุด้งกับเต้าหู้ นี่ของแม่
มันคืออะไรวะ
ของแทน นี่ของแทนเป็นเซต ของแทนเป็นเซตมีเทมปุระ
หนู
กับอุด้งเทมปุระนั่นแหละแต่เทมปุระอะไร
เอาเลยเอาเลย หนู กินเอาแล้วกันเอาลอง
อ่ะลองลองลองเดี๋ยวพี่กิน
เหมือนแม่เลย
อ๋อทุกคน จะก็ลองดูก็ได้
นี่นะคะพี่แทนไม่รู้ว่าคืออะไร
เอาเลย
ไม่รู้ แต่กินได้เลยนี่ แต่กินไม่ไหวอะขนมปังอะ
เออว่ะเอาไอติมอย่างเดียว
ไอติมแหละ
soft serve เหรอ
soft serve หลังจากกินอุด้งเสร็จนะคะ เราก็จัดของหวานกันซะหน่อย อันนี้เป็นร้านไอศครีมสีเหลืองจริงๆเล็งตั้งแต่เข้ามาแล้วเพราะว่าตอนแรกมันหอมอะ แต่ว่ากินข้าวเสร็จแล้ว เราจะมากินไอติมนี้ไอติมหน้าลิง แวบนี่ไอติมหน้าลิงนะครับน้องลิงตัวนี้ ไง อัน number one เลยไหม
ตอบเลยก็ดี
คัสตาร์ด soft serve one
แต่ว่า พวกครับ
เอาถ้วยไหม
ขวดเออครับ
ครับ
ครับ
อืม
อะไรสักอย่าง เอาสักอย่าง
อย่างเดียวก็ได้
โอเค
ได้สอง はいありがとうございます
Thank you
น่ากินน่ากินน่ากิน
แม่อยากกิน